สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่ พุหวายนะคะ อำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้มาขุดสามไร่นะคะ เผือกหัวใหญ่ๆค่ะ ตอนนี้เผือกราคาดีนะคะ ใครทำได้หัวใหญ่ ราคาเผือกขึ้นนะคะ เจ๊เอซื้อ ใครมีเผือกโทรมาได้นะคะ นี่ดูหัวนี้สิ อันนี้จัมโบ้นะคะเนี่ย อันนี้จัมโบ้ วันนี้เราขุดเผือกหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้ราคาก็ดีด้วย
จากต้นข้าว ว่ารถหนามเลยแค่แค่เดียว แต่ที่คนบอกหัวใหญ่หัวใหญ่ใหญ่
อันไหนเบนว่าไม่สบายไม่ใช่หรอ
เจ็บ
อ้าวบวมขึ้น
เท้า
เจ็บขา
มันบวม
ทำงานทุกวันมัน
พรุ่งนี้น่าจะบวมกว่านี้
พรุ่งนี้บวมกว่านี้ใช่ไหม
ก็ก็มันยัง
ไออาร์มเมื่อวานวันนี้ก็มาไม่ได้
มันยังทำ
หินบาด
อ้อยอาไม่มาเหรอ
ไม่มา เมื่อวานหินบาดเท้าไง
อืมที่บาท
ก็บอกให้มันไปเย็บมันก็ไม่ไป
เกือบ เกือบสุดตีนเนอะ
เออ
บอกให้มันไปเย็บมันก็ไม่ไป
หยุดหลายวันหลายอาร์มอ่ะ เจ็บขาแบกไม่ไหว
ไม่มีเมียเลี้ยงมั้ง
มันดีนะมันมีเมีย
ให้มันพักมั้งก็ดีในอามาทุกวันเลย
แต่ว่างั้นมันก็ได้ตอนเลย
อันนี้เจ้าของเผือก เผือกสวยๆค่ะ เผือกสวยนะคะ ปลูกน้อยไปหน่อย น่าจะปลูกสักสิบไร่ ปลูกสามไร่เอง ทุนเบิกได้ ปุ๋ยยาเบิกได้ พอสมควร นี่ค่ะ อันนี้กระต๊อบ ข้าง ข้างแปลงเผือก อันนี้เจ้าของเผือกนะคะ โชว์หน่อย คนทำเผือกเก่ง อันนั้นโกสมคิด แกทำเผือกใหญ่ทุกแปลงนะคะ สวัสดีค่ะ โกเป็นยังไงมั่ง
โอ้โหก็
สบายดี
สบายดี
ค่ะ ทำเผือกใหญ่ได้ราคา
โอ้ ต้องทำให้มันโตเร็วๆ
ใช่
หัวจะได้ใหญ่
ค่ะ ห้าสิบเจ็ด หกสิบ
มาดูกัน
เดี๋ยว อ่ะ โหอยู่ใน
มืดเลย
สวยวะ ถ่ายหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เผือกสวยจริงๆ โอ้เผือกสวย วันนี้เจ้าของไร่เลี้ยง น้ำพริกปลาทูนะคะ
มีที่ปลาทูกับอันเนี้ยที่
น้ำพริกปลาทู
กี่ตัว
มีปลาทูทอด
ตัวเดียวพอ
อ๋อซื้ออีกดีกว่า
มะเขือถั่วฝักยาว
แป๊บซี่
ชุบไข่
มะเขืออร่อยมากเลย
มีน้ำพริก
จริงป่ะ
แล้วก็ผักกาดดองต้ม
พี่หนุชไม่ถือใช่ป่ะหนูตักเนี่ย
ไอลีนี่ไอลีนี่ทำที่สองแล้วใช่ไหมลี
เฮ้ยพี่หนุชเจอกระดูกได้ไงตักให้หนูขอบ้างดิ
เบิ้ลน้ำพริกน้ำพริกอร่อย
พี่หนุชตักให้หนูบ้างหนูไม่เจอ
อืม
ไม่เจออะไรวะ
ไม่เจอกระดูก หนูหนูตักเป็นกับข้าวไปแล้วเนี่ย
ข้าวสามหม้อน่ะ
ว่าได้เดือนนะพี่ตักลงไป
เฮ้ยหนูไม่เจอเลย
ข้าวสามหม้อ
โอ้เขินวะ
ไม่ต้องเจอหรอกพี่โน้ต
หนูเอาถ้วยไหมพี่ตักน้ำพริกดิ
ได้ได้ได้
เจ้าของเผือกใจดีนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ
นี่นะ
ถ้า
เดี๋ยวพี่จะซื้อไป
เจ้าของเผือกใจดีก็น่า ก็น่าจะใจดีหรอกนะคะ ดูสิเนี่ย จัมโบ้ทางนั้น วันนี้น่าจะได้สองแสนกว่าบาท เจ้าของเผือกบอกว่าถ้าได้แบบนี้จะเลี้ยงทุกวัน
กลัวพี่แสบ
ดูสิ
พี่ก็อย่ากินเยอะดิ
เฉพาะ อร่อยไหมเบน
อร่อยครับ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้ยโอ้ยมันนี่แป๊บนึง
ลี
จ้า
อร่อยไหม
อร่อยจ้า
อร่อยนะ ขอให้รวยๆ ขอให้ได้แบบนี้ทุกแปลงทุกแปลงนะคะ
ขอให้เจ้าภาพเฮงๆปังๆได้หัวใหญ่ๆทุกแปลงเลย
โอ้โห ได้แบบนี้ดีก็ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมลี
ใช่
แต่เจ้านี่เจ้าของเผือกนั่งยิ้มอยู่นู่นนะ <laughs> บอกยิ่งกระถูกรางวัลที่หนึ่งอีก อ่า ทางนี้มีใครมั้งเฮ้ยทางนู้นไม่มากินกันแล้ว
ได้มันมา
เขากำลังปั่นแรงอยู่ พี่โอ้ย
กี่คนเลยหิวหิว กำลังปั้น
พี่โอ้ยคะ
ใช่
รับตังค์ปั๊บปั้นเลยนะ
เดี๋ยว
มาช่วยหนูยกหน่อย
ข้าวดีด้วยข้าวกล้อง
หนูสี่ห้าถ้วยหนูยกไม่หมด
มาแล้วมาถึงเวลากินมากิน
หนูตักเป็นกับข้าวไป เป้มานั่งกินตรงเนี้ยเป้
หมอนี่ก็ยังมีอะไรเยอะแยะ
ตะเกียบ
เป้
ตะเกียบจะหมดชามแล้วเนี่ย
นี่มานั่งกินตรงเนี้ย
มาสิ ตะเกียบ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
ครับ
หมดชามแล้วไปต่อได้นะตะเกียบ
อืมไว้คนอื่นกินก่อน
เหรอ โอ้เขาเอาข้าวมาสามหม้อนะ
พี่อ้อย
เนี่ย
ตามาช่วยหนูยกไปหน่อยดิ
ก็น่า ก็น่าเลี้ยงหรอกนะคะ อย่างเงี้ย ดูสิ
เดี๋ยวคิดว่า
มีแต่ใจใหญ่กับจัมโบ้ทั้งนั้นเลย แต่เจ้านี้เขาทำใหญ่ทุกแปลงนะคะ ก็ซื้อมาหลายปีแล้ว
มาพี่เดี๋ยวพี่จะตัดอีกรอบหนึ่งอยู่
ที่นี่จะสาม
นี่ ยังไม่หมดนะคะ ยังอยู่ในไร่อีกนะ ยังอยู่ในไร่อีกค่ะ วันนี้เอาแค่คันรถเดียว ยังอยู่อีกเยอะ
แล้วแต่ถ่ายจะมาหน่อยเบิ้ลสองแล้ว
แต่มาเบิ้ลสองชามแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
นี่ เดี๋ยวไปดูสิเขาเขาบางคนเบิ้ลละ
จะมา จะไม่ได้กินกันนะครับ
แสดงว่ากินน้ำพริกอร่อย
กินได้เลย
แต่มาเบิ้ลสองชามแล้วใช่ไหม
นี่ใครเอากระติกเรามาใช้วะ
แสดงว่าอร่อย
เนี่ย
นี่ข้าวนี่มีอีกนะเนี่ย
ช้อนเอามาไอ้ตักตักตักไปแล้วก็ตักนี้ไปด้วยกันได้
กินแล้วให้ศีลให้พรเจ้าภาพมั่งเด้อ
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ
ให้เขารวยๆ เออ ให้เจ้าภาพจงเจริญ นี่
ได้นะ
กิน กินแล้วนาลีให้ให้ศีลให้พรเจ้าภาพบ้างเด้อ
บอกแล้ว บอกแต่แรกแล้ว
เจ้าภาพจงเจริญใช่ไหม
ค่ะสาธุ
<laughs> ให้เจ้าภาพรวยๆจงเจริญค่ะ
ขอเบิ้ลอีกชามหนึ่งก่อนอีกถ้วยหนึ่งก่อนนะ
ทำอีกให้ได้แบบนี้อีกนะคะ
โอ้ยโอเคทำได้อยู่เลยมื้อหน้า
น้ำฝนมาสิพี่กินด้วย
เนอะคู่สุดท้าย ยังมีใกล้ๆจะหมดแล้ว เฮ้ยยังมีอีกเนี่ย ใกล้ๆจะหมดแล้ว
ยังไม่ลงอีกไหม
ไม่มีอีกไม่ไปแล้วนะ สองรอบแล้ว
ไม่ใช่ของกูใช่ไหม
ใครไม่ได้เขียนอีก
เครียดป่ะ
เกลียดแล้วแหละ
เครียดพูดมากไม่ได้เลยไม่เครียดเลย เด็กมันไม่เครียดพูด
ทำไม หนูน้ำหมกแดง
ตลอดแทบไม่มี
โอ้โหไซส์ใหญ่จริง
ปอลอจะมีกี่ถุงวะเนี่ย
ๆมีสิบกว่าถุง
ฮะ
ต้องร้อยป่ะ
ปอลอไม่ ถึงสองร้อยเปล่าไม่รู้
โล
มีอะไรใหญ่จัมโบ้เยอะ จัมโบ้มันเท่าไหร่วะนะ
มีเป็นคุย
จัมโบ้ จัมโบ้น่าจะประมาณเกือบสองตันมั้ง จัมโบ้ แล้วก็ใหญ่
แล้วลืมหมดทุกอย่างเลย
ก็มีซ่อมบ้างครับ ซ่อมบ้างแล้วก็
แต่คือรู้
ลูกระนาด
ไปเรื่องเลยดิ
เขาเขาทำไฟแดงหมดแล้วนะ
ใช่ครับพอดีก็พอดีเลย
ทำไฟแดงหมดแล้ว
สูงนิดเดียว
ทุกแยกเลย
ทุกแยกนะมีไฟแดงทั้งลูกระนาดด้วย
ใช่
ไฟแดงก็มีลูกระนาดก็มี
ใช่ครับ
เจ็ดถุงเลย
หมดไปหมด
โบ้มขึ้นก่อนโบ้ใหญ่ขึ้นก่อน
ไปจอมเมืองเราต้องอ้อมไปนี้อีก อันนี้ไปไปนี้เลย
เออใช่